สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันในแบบฝึกหัดที่ สี่จุดเจ็ด ค่ะ การเรียงลำดับจำนวน เนื่องจากเราเรียนการใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วในบทนี้นะคะ เราก็จะมาเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย และจากน้อยไปมากกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูขวัญเช่นเดิมนะคะ วันนี้ครูขวัญจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนค่ะ โดยครูขวัญจะพาเด็กๆไปเที่ยวกันค่ะ แต่จะไปเที่ยวไหนนะ และไปกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว้าว รถไฟ เด็กๆจะนั่งรถไฟไปเที่ยวไหนกันนะคะ แล้วรถไฟที่เด็กๆนั่งอยู่มีกี่คันคะ สามคัน เด็กๆช่วยครูขวัญบอกจำนวนคนในรถไฟแต่ละคันได้ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ รถไฟคันที่หนึ่งมีคนนั่ง สิบเอ็ด คน รถไฟคันที่สองมีคนนั่ง สิบเก้า คน และรถไฟคันที่สามมีคนนั่ง สิบสี่ คน แล้วเราสามารถแสดงจำนวนบนเส้นจำนวนได้อย่างไรนะ เด็กๆจำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วหากครูขวัญจะเรียงลำดับจำนวน คนที่นั่งในรถไฟแต่ละคันจากน้อยไปมาก เราจะมีวิธีการอย่างไรนะ เด็กๆช่วยบอกครูขวัญหน่อยได้ไหมคะ โอ้ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลย เริ่มจากสังเกตที่เส้นจำนวน จะพบว่า สิบเอ็ด คือจำนวนที่น้อยที่สุด เอ๊ะ แล้วทำไม สิบเอ็ด ถึงเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดคะ อ๋อ เพราะ สิบเอ็ด เป็นจำนวนที่อยู่ซ้ายสุด งั้นจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนใดคะ เก่งมากค่ะ สิบเก้า คือจำนวนที่มากที่สุด เพราะอะไรคะ เพราะ สิบเก้า เป็นจำนวนที่อยู่ขวาสุด ดังนั้นเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากจะเริ่มด้วย สิบเอ็ด และ สิบเก้า อยู่ลำดับสุดท้าย ส่วนจำนวนที่เหลืออยู่ตรงกลาง แล้วถ้าเรียงลำดับจากมากไปน้อยจะได้อย่างไรคะ เด็กๆช่วยตอบครูขวัญได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เรียงลำดับจากมากไปน้อยจะได้ สิบเก้า สิบสี่ สิบเอ็ด เด็กๆเก่งแบบนี้ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เรียงลำดับจำนวน สิบสอง สิบหก สิบแปด สิบห้า โอ้โห มาสี่จำนวนเลย แล้วทีนี้เราจะทำอย่างไรกันดีคะ ไม่มีปัญหาค่ะ เด็กๆทำได้อยู่แล้ว เริ่มจากแสดงจำนวนที่กำหนดให้บนเส้นจำนวน จะได้ดังนี้ สิบสอง สิบหก สิบแปด สิบห้า จากเส้นจำนวนจะพบว่า สิบสอง น้อยที่สุด แล้วทำไม สิบสอง น้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะ สิบสอง เป็นจำนวนที่อยู่ซ้ายสุด งั้นจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนใดคะ สิบแปด ทำไม สิบแปด มากที่สุดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะ สิบแปด เป็นจำนวนที่อยู่ขวาสุด ยังเหลือจำนวนใดอีกคะ สิบห้า กับ สิบหก แล้ว สิบห้า กับ สิบหก จำนวนใดมากกว่ากันคะ สิบหก เพราะอะไรคะ เพราะ สิบหก อยู่ทางขวา ดังนั้นถ้าเรียงลำดับจากน้อยไปมากจะได้อย่างไรคะ เด็กๆช่วยตอบครูขวัญได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เรียงลำดับจากน้อยไปมากจะได้ สิบสอง สิบห้า สิบหก สิบแปด แล้วถ้าเรียงลำดับจากมากไปน้อยจะได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เรียงลำดับจากมากไปน้อย จะได้ สิบแปด สิบหก สิบห้า สิบสอง เหนื่อยกันหรือยังคะทุกคน เยี่ยมมากค่ะ เราไปดูต่ออีกสักข้อนะคะ เรียงลำดับจำนวน สิบสาม สิบ สิบเก้า สิบเจ็ด ยี่สิบ โอ้โห เพิ่มขึ้นเป็นห้าจำนวนเลย แล้วเราจะทำอย่างไรกันดีคะ ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆทำได้อยู่แล้ว เริ่มจากแสดงจำนวนที่กำหนดบนเส้นจำนวน จะได้ดังนี้ สิบสาม สิบ สิบเก้า สิบเจ็ด ยี่สิบ จากเส้นจำนวน เด็กๆจะพบว่า สิบ น้อยที่สุด และ ยี่สิบ มากที่สุด เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิบ น้อยที่สุด เพราะอยู่ซ้ายสุด และ ยี่สิบ มากที่สุด เพราะอยู่ขวาสุด ยังเหลือจำนวนใดอีกคะ สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า แล้วในสามจำนวนนี้ จำนวนใดมากที่สุด จำนวนใดน้อยที่สุดคะ ช่วยบอกวิธีคิดด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ สิบเก้า มากที่สุด เพราะอยู่ทางขวา และ สิบสาม น้อยที่สุด เพราะอยู่ทางซ้าย แล้วถ้าเรียงลำดับจากน้อยไปมาก จะได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เรียงลำดับจากน้อยไปมาก จะได้ สิบ สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วถ้าเรียงลำดับจากมากไปน้อย จะได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ เรียงลำดับจากมากไปน้อย จะได้ ยี่สิบ สิบเก้า สิบเจ็ด สิบสาม สิบ เยี่ยมยอดไปเลยค่ะทุกคน ถ้าเด็กๆทำได้แบบนี้ เดี๋ยวเราลองไปทำกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้นอกจากจะได้ขึ้นรถไฟแล้ว ครูขวัญใจดีจะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลลงเรือกันด้วยนะคะ ไหนใครอยากไปบ้าง ยกมือหน่อยค่ะ เราไปกันเลยนะคะ กติกามีอยู่ว่า เด็กๆต้องช่วยครูขวัญเรียงลำดับจำนวนตามข้อกำหนดให้ถูกต้อง ใครทำได้ถูกต้องก็จะได้ลงเรือไปเที่ยวทะเลเลย พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ ข้อหนึ่ง เรียงลำดับจากน้อยไปมาก เด็กๆลองทำกันเลยนะคะ ถ้าเติมคำตอบเรียบร้อยแล้ว มาดูเฉลยกันนะคะ ว่าใครจะได้ลงเรือบ้าง คำตอบที่ได้คือ สิบสอง สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ เย้ ได้ลงเรือกันทุกคนเลยค่ะ ก่อนจะไปข้อถัดไป ครูขวัญขอถามวิธีคิดของเด็กๆหน่อยได้ไหมคะ อ๋อ วิธีคิดคือ หาจำนวนที่มากที่สุดและน้อยที่สุดก่อน แล้วค่อยดูจำนวนที่เหลือใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ งั้นอย่ารอช้ากันเลย ไปข้อถัดไปกันเลยค่ะ ข้อสอง เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเติมคำตอบเรียบร้อยแล้ว ไปดูเฉลยกันค่ะ คำตอบที่ได้คือ
สิบแปด สิบห้า สิบสี่ สิบเอ็ด สิบ
สุดยอดไปเลยค่ะ วันนี้ทุกคนได้สนุกกับการขึ้นรถไฟและได้ลงเรือด้วย และก่อนจะไปเที่ยวกัน เรามาช่วยสรุปสิ่งที่เรียนรู้กันก่อนนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ก็คือ การเรียงลำดับจำนวนทำได้โดยหาจำนวนที่มากที่สุด และจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน โดยอาจใช้เส้นจำนวน แล้วเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อย เยี่ยมมากๆค่ะ เก่งกันทุกคนเลย เด็กๆสามารถไปฝึกเรียงลำดับจำนวน โดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาดูที่แบบฝึกหัดของเรากันเลยค่ะ ในแบบฝึกหัดของเรานะคะ จะเป็นการเรียงลำดับจำนวนนะคะ เมื่อเราเรียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าไปแล้ว นักเรียนก็จะทราบแล้วว่า เลขไหนนะคะที่มาก เลขไหนที่น้อยนะคะ โดยธรรมชาติของจำนวนนะคะ จะเรียงจากมากไปน้อยนะคะ อ้อ ขออภัยค่ะ จะเรียงจากน้อยไปมากนะคะ โดยจำนวนฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นจำนวนที่น้อย และจำนวนที่มากจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ อย่างเช่น สิบสอง สิบแปด และ สิบสี่ นะคะ เมื่อนักเรียนนำปากกามาวง หรือนำสีมาระบายจำนวนนะคะ นักเรียนจะพบว่า สิบสอง เนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายมือสุด นั่นคือ สิบสอง เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ และ สิบแปด เป็นจำนวนที่มากที่สุดนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเรานำมาเรียงเป็นจำนวนที่มากไปน้อยนะคะ เราก็จะได้เรียงจากขวาไปซ้ายนะคะ จากฝั่งนี้นะคะ ดังนั้นก็คือ สิบแปด สิบสี่ และ สิบสอง นั่นเองค่ะ ในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ยี่สิบ ค่ะ สิบเอ็ด สิบห้า และ สิบเจ็ด เราก็มาเรียงจากขวาไปซ้ายนะคะ นั่นคือเราจะได้ ยี่สิบ เป็นจำนวนที่มากที่สุดค่ะ รองลงมาก็คือ สิบเจ็ด สิบห้า และ สิบเอ็ด ค่ะ สิบ สิบหก สิบสาม และ สิบแปด นะคะ สิบ สิบหก สิบสาม และ สิบแปด เรียงจากขวาไปซ้ายเช่นเคยค่ะ ตามลูกศรที่ครูวาดให้นะคะ นั่นคือ สิบแปด สิบหก สิบสาม และ สิบ ค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่งจุดสาม สิบแปด ยี่สิบ สิบหก สิบเอ็ด และ สิบสี่ เราก็เรียงจากขวาไปซ้ายเหมือนเดิมค่ะ นั่นคือเริ่มจาก ยี่สิบ สิบแปด สิบหก สิบสี่ และ สิบเอ็ด ค่ะ เป็นไงบ้างคะ การเรียงลำดับจำนวน จากเส้นจำนวน ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อ่าโอเค ทีนี้เราไปแบบฝึกหัดที่สองกันต่อ แบบฝึกหัดต่อไปนะคะ ในหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ทีนี้เราจะไม่มีเส้นจำนวนให้แล้วนะคะ ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องใช้ความสามารถส่วนตัวนะคะ เขาให้เรียงจากน้อยไปมาก นั่นคือเราต้องเรียงจำนวนจากซ้ายไปขวาค่ะ ทิศทางนี้นะคะ นั่นคือจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สิบเอ็ด ค่ะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เริ่มจากจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สิบสี่ ค่ะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า ค่ะ สองจุดสาม นะคะ เริ่มจากเลขที่น้อยที่สุดก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ ค่ะ ที่ครูนับแบบนี้ก็เพื่อให้นักเรียนรู้ว่าเราจะต้องเริ่มต้นจากเลขไหน แล้วก็เลขไหนต่อนะคะ เลขไหนก่อน เลขไหนหลังนะคะ เราก็จะได้เขียน และเมื่อถึงตัวเลขที่โจทย์เขากำหนดให้ เราก็เขียนลงไปนั่นเองค่ะ จาก สองจุดสี่ นะคะ เลขที่น้อยที่สุดเราก็คือ สิบเอ็ด นะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นั่นเองค่ะ เราก็จะเรียงจำนวนได้อย่างถูกต้องนะคะ โอเคค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้ ครูก็ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากในเส้นจำนวนนะคะ โดยทั่วไปก็คือจะเรียงจากน้อยไปหามากนะคะ จำนวนฝั่งทางฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็นจำนวนที่น้อย และฝั่งขวามือจะเป็นจำนวนที่มากนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเรียงจำนวนจากมากไปน้อย เราก็ต้องเรียงจากขวาไปซ้าย และถ้าเกิดเราจะเรียงจำนวนจากน้อยไปมาก เราก็ต้องเรียงจากซ้ายไปขวานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้ครูก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ